สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในอะไรจะ
Writer Tip
ไลค์ก็ทิปโอเคได้
พี่กันแต่แต่มันก็เหมือน Kalthida เจาะลึก Kalthida เหมือนกันถามว่าพี่กันใช้เวลาแต่งนิยายหนึ่งเรื่องกี่เดือนคะ
อืม คือมันขึ้นอยู่กับเรื่องราวด้วยค่ะว่าว่ายังไงแต่โดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ยนิยายหนึ่งเล่มเนี่ยที่ประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นคำนะคะคือเราเราบางทีเราต้องพูดถึงความยาวด้วยเนาะปกตินิยายหนึ่งเล่มของพี่จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นคำคือจริงๆมันอยู่ตั้งแต่แปดหมื่นถึงแปดหมื่นถึงหนึ่งแสนสองหมื่นคำแล้วแต่แนวแล้วแต่อ่าคอนเซ็ปต์ของเรื่องอะไรเงี้ยโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนค่ะหนึ่งเดือนเต็มๆสามสิบ
เขียนทุกวัน
เขียนทุกวันแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเดือนไหนที่มีภารกิจติดนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเดือนครึ่งแต่โดยส่วนใหญ่คือถ้านับแค่จำนวนวันอะจำนวนวันที่เขียนอะแบบไม่ไม่ได้เอาก็คือสามสิบวันค่ะซึ่งสามสิบวันนี้มันจะรวมแค่เขียนแล้วก็ edit สองรอบแรกของตัวเองแล้วก็อาจจะมีแบบถ้าบกถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นงานที่ส่งสำนักพิมพ์เนี่ยมักจะต้องมีการส่งไปให้บกแล้วก็จะกลับมา edit รอบที่สามก็จะจบภายในภายในประมาณเดือนสี่สิบห้าวัน
อืม
แต่ถ้าเล่มเล็กๆอย่าง เจ ดี อย่างเงี้ยที่น้องเห็น เจ ดี เนี่ยประมาณหกสิบหน้า เอ สี่ อย่างเงี้ยค่ะก็ใช้เวลามาเจ็ดวันค่ะเจ็ดวันไม่เกินเจ็ดวันนี่คือทั้งหมดทั้งหมดเลยเจ็ดวัน
อืมเจเดนี่กี่คำ
อ่าประมาณสี่หมื่นห้า สี่หมื่นคำสี่หมื่นถึงห้า
สี่หมื่นคำ
สี่หมื่นห้าพันคำ
เวลาทั้งหมดนี้ไม่รวมเวลาการหาข้อมูลการวางพล็อตแค่เขียนและ
ใช่ไม่รวมแค่เขียนแค่เขียนและ edit เท่านั้นเพราะว่า
edit เท่านั้น เริ่มเขียนตัวที่หนึ่ง
ใช่เพราะว่าพี่เป็นคนที่ชอบทำข้อมูลก่อนล่วงหน้าเป็นเวลานาน
เพราะอย่างวิชอก็ทำตั้งหกปี
ใช่คือทำแล้วเก็บไว้เพราะพี่ต้องการให้มันมันเพราะมันมีอะไรต้องเตรียมการเยอะในการเขียนนิยายเรื่องยาวเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเป็นเรื่องสั้นๆอ่ะอย่างเช่นแบบกระพริบการอย่างเงี้ยเล่มเดียวจบประมาณสี่สิบ
หัวใจยิงฟันอืม
กระพริบการนี่ก็คือแสนสามารถใช้เวลาเขียนประมาณสิบห้าวันค่ะถ้าเป็นนิยายรักก็จะสั้นกว่า
เล่มที่พี่การเขียนใช้เวลาน้อยที่สุดน่าจะเป็นลอสไหมที่ใช้เวลาเก้าวัน
รอเล่มเล่มสี่กับเล่มห้าใช้เวลาแค่เก้าวัน
ต่อเล่ม
ซึ่งซึ่งประมาณแสนคำอ่ะแสนแสนหนึ่งหมื่นคำเออไม่ทำแบบชีวิตมันลำบากมากเลยชีวิตมันจะเหนื่อยแบบเหนื่อยแบบเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแทบตายเลยอะค่ะ
แต่พี่ไม่แนะนำให้ทำนะน้อง คือไม่ทำอะไรนอกจากพิมพ์
ใช่เหมือนเข้าแคมป์อย่างเงี้ยค่ะทั้งซึ่งอันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะทดลอง ความอยู่รอดก็ก็ได้อะไรเงี้ยเออ จริงๆแล้วเรื่องที่เขียนเร็วที่สุดต้องเป็น M House M House เล่มคุณ L อะเล่มของ L อะกำไรสายเวทอะ
กำไรสลายเวท
ใช้เวลาเขียนแค่สองวัน
ตอนนั้นกี่คำ
สองวัน เอ่อร้อยหน้า เอ สี่ อะ
อือฮึ
ร้อยหน้า เอ สี่ ก็น่าจะประมาณแปดหมื่นคำ
ก็เกือบแปดหมื่นคำ
ใช่คือโหดมากคือใช้เขียนแบบไม่ได้นอนเลยอะไม่ได้นอนเลย
อืม
ประมาณนั้นไม่ไม่ทำได้กับ
ใครเชื่อในเรื่องวันไหนไม่ได้ขึ้น
เออเออมันแต่ว่ามันทำได้กับนิยายบางแนวแต่อย่างอย่างวิชอทำไม่ได้เลยอย่างเจอเนียมเธอทำไม่ได้นะไอไอสองวันอย่างเงี้ยเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากแล้วมันต้องจำเป็นต้องมีการมีการแบบเชื่อมโยงแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบเช็คไหลนะคะตรวจสอบนี้ยังยังพลาดเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของเรื่องด้วยค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะเจอกัน
เชื่อมโยงและเบรน อืมโอเค
อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะ อันดับหนึ่งคือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะ ต้องกด Follow นะคะ หรือกด Be Supporter ให้พี่นะคะ ก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะ อันดับที่สองคือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกัน ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube เนาะ สุดท้ายนะคะคือ ไอ จี ตัวใหม่เลยค่ะ พี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะ ซึ่ง ไอ จี เนี่ยเป็น follow เนาะ ชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะ ทั้งสามช่องทางอย่าลืมกดทั้งสามช่องทางเลย เพราะว่าปัจจุบันนี้บางช่องทางมีการลดการเข้าถึง ทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึง แล้วก็อาจจะพลาดโอกาส อย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้งสามช่องทางเลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ